Voice Me Please
Voice Me Please
มีความสุขได้ไม่มีใครสาปไว้ Voice Me Please
Voice Me Please.
Voice Me Please.
มีความสุขได้ไม่มีใครสาปไว้
Voice Me Please.
Voice Me Please.
มีความสุขได้ไม่มีใครสาปไว้
จากวันนั้นที่คนเข้ามาเพื่อพูดคุยเรื่องโชคชะตาเป็นเรื่องราวที่ดูจะไม่ค่อยเข้าที บอกกับฉันว่าใช้ชีวิต ต้องระวังกันอีกสักนิด เพราะว่าคุณกำลังจะพบเรื่องร้ายๆอยากจะหยุดทุกวินาทีไว้อยากจะใช้เวลาเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องราวที่ลำบาก แต่ถ้าหยุดเวลาไว้อย่างนี้และเมื่อไรใจเราจะเข้มแข็งพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไป หากเปรียบชีวิตดังโชคชะตาที่เก็บไว้มีวันร้ายๆที่ต้องใช้คงไม่ดี แต่ถ้าคิดว่ามีเรื่องราวให้เรียนรู้ และเข้าใจ เรื่องร้ายๆจะเป็นอย่างไร ก็คงจะไม่สำคัญ ตื่นจากฝันที่แสนสดใสเจอเรื่องราวที่ไม่เข้าใจไม่ทันไรก็มีปัญหามาทักทาย อยู่ในฝันก็คงจะดีแต่ว่ามันก็คงไม่มีนาฬิกามันเอาแต่เดินไม่เหนื่อยล้า อยากจะหยุดทุกวินาทีไว้อยากจะใช้เวลาเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องราวที่ลำบาก แต่ถ้าหยุดเวลาไปอย่างนี้และเมื่อไรใจเราจะเข้มแข็งพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไป หากเปรียบชีวิตดังโชคชะตาที่เก็บไว้มีวันร้ายๆที่ต้องใช้คงไม่ดี แต่ถ้าคิดว่ามีเรื่องราวให้เรียนรู้ และเข้าใจ เรื่องร้ายๆจะเป็นอย่างไร ก็คงจะไม่สำคัญ หากเปรียบชีวิตดังโชคชะตาที่เก็บไว้มีวันร้ายๆที่ต้องใช้คงไม่ดี แต่ถ้าคิดว่ามีเรื่องราวให้เรียนรู้ และเข้าใจ เรื่องร้ายๆจะเป็นอย่างไร ก็คงจะไม่สำคัญถ้ามีเรื่องราวให้ได้เรียนรู้ถ้ามีเรื่องราวให้เราเข้าใจ ถ้ามีเรื่องราวจะแยกเรื่องร้ายๆจะเป็นอย่างไร ก็คงจะไม่สนใจ ถ้ามีเรื่องราวให้ได้เรียนรู้ถ้ามีเรื่องราวให้เราเข้าใจ ถ้ามีเรื่องราวจะแยกเรื่องร้ายๆจะเป็นอย่างไร ก็คงจะไม่สนใจ ถ้ามีเรื่องราวให้ได้เรียนรู้ถ้ามีเรื่องราวให้เราเข้าใจ ถ้ามีเรื่องราวจะแยกแค่ไหน ก็คงจะไม่สำคัญถ้ามีเรื่องราวให้ได้เรียนรู้ถ้ามีเรื่องราวให้เราเข้าใจ ถ้ามีเรื่องราวจะแย่แค่ไหนจะแย่เรื่องร้ายจะเป็นอย่างไรก็ไม่สน
On stage.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่รายการวิทยุคลิปสำหรับเด็กมัธยมทั่วประเทศ Voice Me Please
Voice me please มีความสุขได้ไม่มีใครสาบไว้
มีความสุขได้ไม่มีใครสาบไว้เย้้
เย
พี่นิวครับ
ปุ้นค่ะ
สำหรับบทเพลงเพราะๆนะฮะที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่ครับ ชื่อเพลงว่าดวงตกครับเพราะไหม
อืมเพราะมากชอบความหมายก็ดีนะ
สำหรับใครที่มีผลงานเพลงนะครับ อยาก นำเสนออ่ะ ก็สามารถส่งเข้ามาในรายการของเราครับ เพราะว่าเราจะเปิดให้
ส่งเข้ามาเนี่ยแบบจำกัดแนวไหมถ้าแบบเพลงไทยเดิมฉิงฉับกับซออะไรเงี้ยส่งได้ปะ
ส่งเข้ามาได้เลยครับ เปิดไม่เปิดอีกเรื่องหนึ่ง
เออ <laughs> แรงอ่ะอันนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็อย่าหยุดความคิดสร้างสรรค์ของคุณเอาไว้กับที่ค่ะให้เราช่วยประชาสัมพันธ์ให้เนอะ
ไม่ใช่ เปิดทุกเพลง ใช่ และช่วง On Stage ของเราวันนี้นะครับ ก็จะพาคุณผู้ฟังไปพบกับเรื่องราวของมือกีตาร์ระดับประเทศคนหนึ่งเลย
อืม
น้องคนนี้นะครับอยู่ชั้นม.5 ครับโรงเรียนโยธินบุรณะ
โหม.5ระดับประเทศเชียวนะคะยังไงคะเนี่ย
ใช่แล้วเขาได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ2การประกวดกีตาร์ Overdrive Guitar Contest ครั้งล่าสุด เมื่อกี้แอบไปคุยมาเขาบอกว่า กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยยากมาก
อืมอยากฟังเลยอะ
งั้นขอเสียงปรบมือให้กับน้องสองชิติพัฒน์ด้วยครับ
สวัสดีค่ะน้องสอง
สวัสดีครับ
ครับ
อ่าฮะ
สำหรับแนวดนตรีของน้องสองเนี่ยเขาเรียกว่าแนวอะไรครับแนวตั้งหรือแนวนอนครับ
ไม่ใช่แล้วค่ะแนวดนตรีค่ะ
แนวอะไรแนวอะไร
เป็นกีตาร์บรรเลงครับเขาส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่า guitar hero หรือ instrumental rock ครับ
อืม
อ่า
แล้วแบบน้องสองมีใครเป็นมือกีตาร์ในดวงใจปะคะ
อ๋ออาจารย์แจ็คธรรมรัตน์ครับ
อืม
ทำไมถึงเป็นอาจารย์แจ็คธรรมรัตน์
เพราะเขาเป็นอาจารย์ผมอะครับ
อ่า
อ๋อก็เลยปลื้มกันเองอยู่ตรงนั้นเออ
อ่าเยี่ยมเลย
กว่าจะมาถึงตอนนี้ได้เนี่ยต้องทำยังไงบ้างกว่าจะแบบชนะประกวด Overdrive อะไรอย่างงี้ต้องทำยังไงบ้าง
ส่งประกวดครับ
เออ <laughs> ดูทำหน้ากวนใส่ด้วยนะคะ
เอ้ยเมื่อกี้เราแนะนำโรงเรียนไปแล้วนะว่ามาจากโยธินบูรณะ
ใครอยากจะตามไปตบตามไปได้เลยค่ะ
พวกเทพศิรินนี่เหม็นขี้หน้า <laughs> ก็สามารถ
ไม่เอาไม่เอา เราไม่สร้างความร้าวฉานในรายการของเรานะคะ
อ่า สองพี่ถามคำถามเดียวเลย อยากรู้ว่า อีก5 ปีข้างหน้านับจากวันเนี้ยเป้าหมายของสองในการแบบเล่นกีตาร์ อยากเห็นอะไร เอาแบบจริงๆเลยอะ
อยากเห็นตัวเองอยู่ในเวทีระดับโลกครับ
ระดับโลกใช่ป่ะแบบเดียวกับอาจารย์แจ็คใช่ป่ะ
ครับ
อืมแล้วแบบมีแผนว่าจะทำยังไงให้ถึงไปถึงระดับโลกได้อะ
ก็ต้องทำเพลงหาความเป็นตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็นำเสนอทาง
อืม
เว็บไซต์ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกมันเล็กลงแล้วครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตทำให้โลกเราเล็กลงครับ
อืมฮึ
แล้วคนดูสองเนี่ยตอนนี้เท่าไหร่ละอย่างคลิป ที่ เอามาแสดง
อ๋อตอนนี้ก็92,000กว่าคนแล้วครับ
อืมก็เยอะอยู่นะเนี่ย
92,000 กว่าคน เยอะจะแสนแล้ว
อือฮะ
สาหัสเลย ครับก็ ดีใจมากๆเนาะที่ได้คุยกับน้องสองแล้วก็อยากให้สอง ฝากผลงานหน่อย
ครับ
มี ช่อง channel อะไรกับเขาไหม
อ๋อมีครับ
จะยังไงจะเจอได้ไง search ว่า
ก็
อันนั้นพิมพ์อยู่แล้ว
www.youtube.com/
อย่า
www.youtube.com/ อะไรคะ
user/2ชิติพัฒน์ครับ
อะไรนะ
โอ้
เยี่ยมเลย /user/2 ชิติพัฒน์สะกดยังไง2ชิติพัฒน์
SONGCHITIPAT ครับ
อืม
ตรงตัวเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งให้กับน้องสองชิติพัฒน์ด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยหลายครั้งนะคะ การเดินทางตามความฝันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย บางคนอาจจะแบบเจอคนไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำเช่นพ่อแม่พี่น้องทำไมเราต้องไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ บางคนก็อาจจะถูกเข้าใจผิดว่าทำไมเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้รู้สึกแบบมันไม่ใช่เราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ่า
<laughs> แล้วก็อ่านกันไปเรื่อยๆเนาะ
<laughs>
<laughs> เข้าเรื่อง
ใช่แล้วล่ะครับ
เฮ้ยยังมีที่อยากจะบอกอีกก็คืออยากจะบอกเขาว่าจงยืนหยัดแล้วก็เข้มแข็งเข้าไว้ค่ะเพราะถ้าเราไม่ถอดใจสักอย่างยังไงก็ต้องสำเร็จเข้าสักวันแน่ๆค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับนอกจากไม่ถอดใจแล้วนะครับก็สามารถให้รายการของเรานะครับช่วยเหลือได้โดยส่งผลงานเข้ามาในรายการของเราครับผ่านทาง facebook.com นะครับ /voicemeplease ครับ
สำหรับช่วงหน้าค่ะพลาดไม่ได้เลยกับช่วงนู่นนี่นั่นปะปังของเราค่ะวันนี้เสนอตอนลอกระทึกค่ะแต่ว่าจะระทึกขนาดไหนเนี่ยก็ต้องติดตามชมกันอีกสักครู่เจอกันแน่นอนค่ะ
ลอกระทึก เจอกันครับ
คอเลสเตอรอลกับกะทิถั่วและไขมันพืช คนส่วนมากมักเข้าใจว่ากะทิถั่วไขมันจากพืชนั้นมีคอเลสเตอรอลสูง แต่ความจริงแล้วอาหารที่มาจากพืชเนี่ยไม่มีคอเลสเตอรอล คอเลสเตอรอลเนี่ยจะมาจากอาหารที่มาจากสัตว์เท่านั้น บางทีเราอาจจะเห็น น้ำมันพืชขวดน้ำมันพืชบางยี่ห้อที่แปรรูปแล้วเขียนว่าไม่มีคอเลสเตอรอลนั้นก็ถูกแล้ว แต่ถึงไม่เขียนก็ไม่มีคอเลสเตอรอลอยู่ดีนั่นแหละ ดังนั้นเพื่อความแน่นอนหากต้องการว่า อาหารนั้นมีประโยชน์หรือไม่หรือมีคอเลสเตอรอลหรือไม่หรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้นะ ควรอ่านฉลากบริโภค ที่ติดอยู่ข้างบรรจุภัณฑ์นั้นๆนะจ๊ะ
ช่วงนู่นนี่นั่นปะปัง
ช่วงนู้นนี่นั่นปะปังของเราวันนี้ฮะเราจะพาคุณผู้ฟังนะครับมาคุยเกี่ยวกับสุดยอดสุดยอด
สุดยอด
เหตุผล ที่ทำให้คุณต้องลอกการบ้านคือถ้าไม่มีเหตุผลข้อนี้เนี่ย ก็จะไม่ลอกแต่ถ้ามีปั๊บเนี่ยต้องลอกทุกครั้ง อ่ะถามปุ้นก่อนเลยดีกว่าว่า
ว่าอะไรอุตส่าห์แบบนั่งเงียบๆนิ่งๆแล้วนะไม่ต้องมาถามหนูได้ไหมเนี่ย
โอ้ไม่ต้องมานงมาเนียนไม่มีทางถามก่อนเลยดีกว่าว่า อะไรทำให้ปุ้นต้องลอกการบ้านเพื่อน
แน่นอนอยู่แล้วค่ะลืมทำค่ะ
สังเกตครับลืมทำแน่นอนอยู่แล้วแสดงว่าลอกครับ
<laughs> ทำไมลืมทำมันก็ต้องลอกไงคือแบบถ้าคาบไหนเนี่ยไม่ได้ทำการบ้านมาคาบก่อนหน้าก็ต้องแบบพยายามเอาชีวิตรอดแบบ suffer มากต้องลอกการบ้านให้เสร็จให้ได้
Survivor อ่า อ่าฮะ ถ้าเป็นพี่นะเว้ย พี่โดดเรียนเลย
เฮ้ยโดดเรียนมันไม่ดีของเก่าก็ไม่ส่งของใหม่ไม่รู้เรื่องกลายเป็นดินพอกหางหมา
แมว
เฮ้ยหมู <laughs> ทำเอาแบบเคิร์มไปแล้วเนี่ยเกือบจะแมวด้วยแล้วเนี่ย
<laughs> สรุปว่าไม่โดดเนี่ยจะได้ผลที่ดีกว่าเราสามารถบอกคุณครูได้ไหมครับว่าเราลืมทำมาหนูลืมทำมา
จริงๆก็บอกได้อะนะแต่ว่าก็แล้วแต่คุณครูว่าจะทำโทษหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
แหม
อ่ะแล้วพี่นิวอะอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้พี่นิวต้องลอกการบ้านเพื่อน
ของพี่อะนะ
ของป้าขายกล้วยแขกแถวบ้านมั้งแหม
โหมาแทงด้วย iPhone เลย
มันแทงได้ด้วยเหรอเนี่ย
ได้ไงแต่ว่าตายหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
โอ้ยตาย พอละพอละ
<laughs>
<laughs> เรามาดูกันดีกว่าว่าเพื่อนๆของเราโพสต์อะไรไว้ใน Facebook บ้าง
อันนี้ไม่ถามพี่เลยว่าเหตุผล
เอ้าไม่ถามไม่อยากรู้แล้วไง
โอเค
<laughs>
พี่เจออันนึง เขาบอกว่าเหตุผลที่ทำให้เขาเนี่ยต้องลอกการบ้านเพื่อนทุกครั้งเนี่ยคือขี้เกียจทำลอก
ลอกลอก
ลอกเอาเร็วกว่าอันนี้นะพี่ก็เคยเป็นอารมณ์แบบประมาณว่าเพื่อนชวนไปเดินหยงเดินหยามดูหนังพอกลับมาบ้านแล้วป้าก็ใช้หรือทำนู่นดิหรือทำนี่ดิหรือทำนู่นดิทำนั่นดิเฮ้ยทำนั่นดิปีนหลังคาดิถูบ้านดิ
พอละเยอะเยอะละเยอะละ
พี่ก็เลยไม่ได้นอนไงให้บอกไงว่ามันเยอะ เลยไม่ได้นอนตอนเช้าเนี่ยก็อาศัยว่า <laughs> ลอกเพื่อนๆเอา
เดี๋ยวนะไม่ได้นอนหรือไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำด้วยไม่ได้นอน
เค
ก็ไม่ได้นอนไงโดนใช้ไม่ได้นอน
อ่าฮะ
ก็เลยไม่ได้ทำ
อืม
แล้วปุ้นน่ะ
ทำไมเคยเป็นแบบน้องเขาไหมใช่ไหม
แบบว่า
ไม่อ่ะคือแบบทำกันบ้านเองทุกวันอ่ะฉลาดเลยเนี่ย
พี่ว่าแบบปุ้นเป็นพวกแบบไม่มีเพื่อนอ่ะ เลยไม่แบบไม่มีใครให้ลอก
อุ้ย อะไรคนเขาต้องแบบว่าแบ่งเวลาให้เป็น
ตีหน้าขยันมากกว่าพี่ว่า
<laughs> ไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่แบ่งเวลาคนที่ไปเที่ยวกับเพื่อนทุกคนก็ต้องมานั่งลอกการบ้านเอาตอนเช้าหมดอะดิคนนี้บ้างดีกว่าไม่เอาละคนนั้นเบื่อ
อ่ะ
อ่ะเขาบอกว่าเหตุผลที่ทำให้เขาลอกการบ้านเพื่อนก็คือทำไม่ได้มันยากเกินไป
โหยเคสแบบนี้นะคือแบบว่าลองทำดูเลยใช่ป่ะคือมานั่งทำดูก่อนเฮ้ยทำไม่ได้
อืม
ก็เลยแบบลอกส่วนที่ทำไม่ได้
ก็คือเขาก็เลือกลอกบางวิชาด้วยนะคือไม่ลอกทั้งหมดทุกวิชาไม่มั่ว เลือกแค่ที่ทำไม่ได้
เยี่ยมไปเลยก็ดีนะพี่ว่ามันเหมือนแบบ เวลาการลอกการบ้านเนี่ยมันเหมือนแบบเราดูวิธีทำของเพื่อน
อืม
ว่าแบบ เพื่อนเขาทำอะไรยังไง พอนึกดูก็มีเพื่อนอยู่คนนึง
เอ้าพี่นิวมีเพื่อนอยู่คนเดียวเองเหรอเนี่ย
จะบ้าเหรอเล่าเรื่องเพื่อนคนนี้หรอกเฟ้ย
<laughs> อ่ะเล่าต่อไม่กวนละ
ไม่มีหรอกไม่กลัวน่ะอย่างปุ้นน่ะนะ
ชิวๆนะขำๆ
เพื่อนคนนี้เขาก็ลอกการบ้านเฉพาะในส่วนที่เขาทำไม่ได้ แต่เขาไม่ได้ลอกแบบลอกหมดนะแบบว่าสมมุติว่ามี5ข้อทำข้อ5ไม่ได้ก็ลอกเฉพาะข้อ5
อ
ข้ออื่นื
ม
ก็ทำเอง
อืม
แล้วปรากฏว่าผลสอบเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เจ๋งป่ะ
อืมก็คือแบบว่าจะลอกทั้งทีก็คิดกับมันทบทวนกับมันไปด้วยก็เลยรู้เรื่องใช่ป่ะ
ใช่ใช่นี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 ่มีอีกอ่าน
อืมอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ลอกการบ้านก็คือการบ้านเยอะไม่มีเวลาทำ
เฮ้ยนี่มัน ด่าครูนี่ว่ะ
มันก็เหมือนแบบครูแต่ละคนก็อยากให้เด็กเก่งไงก็เลยแบบนิยมจัดหนักๆอ่ะ
แต่มันมากองรวมกันที่เรานะสุดท้ายเนี่ย เราต้องแบบทำให้ไวทำดีทำได้ทำได้ให้ร้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนั่นมันเกมโชว์เลยป่ะ
<laughs> เอ้ยพี่ว่าแบบเวลาครูลอกการบ้านเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ครูลอกการบ้าน
ครูลอกกันบ้านลอกทำไมอะคะ
เรีย พูดผิดพูดเถิกไปหมดละ
<laughs> พูดเถิกด้วยนะ
เวลาครูให้การบ้านน่ะก็แบบว่าขึ้นกระดานไว้เลย
อืม
ว่าเนี่ยฉันให้แล้วนะตรงเนี้ยหล่อนน่ะไม่ต้องมาให้ทับฉัน
อืม
ไม่งั้นเนี่ย ลอกไม่ใช่ลอก <laughs> ให้
<laughs>
ฉันลอกเรื่อยเลย
เออ
ให้ทับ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 กันอ่ะมันก็ถม ก็ทำไม่ทันก็ให้
อืม
ไว้บนกระดานเลย
อืมแล้วจะทำทันไม่ทันก็เรื่องของเขาแต่ให้ไปละ ใช่ไหมอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพี่ปุ้นก็อยากจะบอกน้องๆเขาว่าคุณครูเนี่ยเขาก็อยากให้เราเก่งทั้งสติปัญญาแล้วก็ความรับผิดชอบ
คือเป้าหมายของคุณครูเนี่ยคงอยากเห็นความรับผิดชอบ มากกว่าไอ้การบ้านที่ส่งมากองกองกองอ่ะคือส่งมาแต่ไม่มีความรับผิดชอบก็เท่านั้น
อือหือ
แต่ว่าเวลาที่เขาตรวจเสร็จเนี่ยหลังเทอมเขาจะมีคำชมใช่ป่ะว่าแบบขยงขยัน
อืม แบบสมุดพกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ต อนแจกสมุดพก
เออยังไงอะ
ครูก็จะเขียนสมุดพกเนี่ยมาว่า ถ้าคนไหนเนี่ยขยันชีก็จัดเต็มเลยประมาณแบบตั้งใจเรียนดีมีความรับผิดชอบสม่ำเสมอตรงเวลา
ตายแล้วเหมือนของปุ้นเลยอะ
<laughs>
อ่ะพอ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 แล้วของพี่นิวครูเขียนว่าไงอ่ะ
เอ้ยพี่ไม่บอก
อ้าวทำไมอ่ะ
เรื่องมันยาวคราวหน้าเรากลับมาคุยกันดีกว่า
โอเคโอเคงั้นคราวหน้าเรามาคุยเรื่องสมุดพกกันนะ
ปุ้นอยากบอกอะไรน้องป่ะ
ไม่อ่ะไม่มี
พี่ก็ไม่มีเหมือนกันวะ
อ้าว <laughs> โอเคงั้นช่วงหน้าค่ะเราจะมาปฏิบัติภารกิจคืนความสัมพันธ์ให้น้องๆใครที่อยากจะคืนดีใครอยากง้ออยากขอโทษเตรียมตัวเจอเราได้เลยในช่วง
รักนะแสดงออก
รักนะแสดงออก
กลับเข้ามาสู่ช่วงรักนะแสดงออก
รักนะแสดงออก
ก็กลับมาอีกเช่นเคยครับสำหรับภารกิจการคืนความสัมพันธ์ให้กับน้องๆมัธยมซึ่งช่วงนี้เราจะเปิดพื้นที่ให้น้องๆที่มีปัญหากับใครบางคนครับสามารถเข้ามาขอโทษขอโพยกันหรือจะเข้ามาพูดคุยกันในรายการของเราเนี่ยก็ได้ปรับความเข้าใจได้ว่างั้น
ใช่ซึ่งรายการของเรานะคะก็ขอเป็นช่องทางหนึ่งที่ช่วยเหลือน้องๆได้คืนดีกับคนคนนั้นค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่ขอโทษเท่านั้นนะคะ
ครับ
ถ้าอยากมาบอกเล่าความรู้สึกดีๆหรือความในใจก็ได้เช่นกันอย่างวันสำคัญก็มาอวยพรกันได้นะคะ
แล้ววันนี้ครับรายการของเราก็ไปสัมภาษณ์น้องๆแถว TK Park แห่งนี้มา เราไปฟังกันเลยดีกว่าครับว่าน้องๆเนี่ยเขาจะมาระบายความในใจอะไรอย่างไรครับ
ใช่ ค่ะ
ครับ
เคยแบบแบบยังไงแบบใส่อารมณ์กับพ่อแม่อย่างเงี้ยครับแบบว่าปิดประตูดังๆคือแบบ เขาแบบบ่นเรื่องเราทั่วไปอย่างเงี้ยคือก็รู้ว่าเขาเป็นห่วงแต่ว่าส่วนตัวก็แบบ เนาะเข้าใจกันว่าแต่คือตอนนั้นต้องดึง feel ไว้ก่อนว่าเอ้ยเราไม่ผิดเราไม่ผิดก็เลยแต่ก็รู้สึกผิดก็อยากจะขอโทษเหมือนกันครับ
ครับก็เคย หลับบนรถเมล์ <laughs> แล้วมีผู้หญิงเดินขึ้นมาแล้ว <laughs> ยังหลับต่อฮะแทนที่แบบจะลุกขึ้นอะไรอย่างเนี้ยก็
อุ้ยสุภาพบุรุษอะ
<laughs>
ที่สาธารณะมากๆเฮ้ยนี่น่าชื่นชมแค่
ครับ ใช่ครับ
โหยพี่ว่าบางคน
แต่ว่ามันแบบมันอยู่ข้างในอะฮะเราจะลุกขึ้นมามันก็แบบ
เข้าใจ
มันก็รบกวนคนข้างๆอย่างเนี้ยก็เลยแบบ
เฮ้ยแต่เรื่องนี้ดีมากเราว่าบางคนอ่ะไม่มีความรู้สึกผิดกับเรื่องแบบนี้รู้ป่ะน้องเป็นคนที่แบบจิตใจดีมากเลยพี่ชื่นชม
ใช่ คือแบบ มันแบบมันไม่ใช่อ่ะเราผู้ชายอ่ะ
นี่ลูกผู้ชายตัวจริง
อ่า
แม่น่ะแม่น่ะ
มันไม่ใช่อ่ะ แล้วแบบ
คนต่อมาค่ะ
รู้สึกผิด
ครับผมก็อยากขอโทษพ่อแม่ครับที่ว่า
ครับผม
คือบางทีครับเราแบบผู้ชายครับก็มีอารมณ์ร้อนบ้างครับ
อืม เข้าใจวัยรุ่นทุกคน
ครับ บางทีผมก็ขึ้นเสียงนะครับผมก็ คือแต่ว่าตอนนี้ผมก็ดีขึ้นแล้วแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยผมขึ้นเสียงกับพ่อแม่บ่อยแต่ก็ได้
เข้าใจเข้าใจ
เพื่อนได้หลาย ๆ คนช่วยให้อารมณ์เย็นเนี่ยก็แต่ก็อยากขอโทษแม่ครับขอโทษพ่อขอโทษแม่ที่เคยอารมณ์เสียครับ
พ่อครับของผมว่าพ่อแม่เหมือนกันนะครับพี่
ค่ะ
ก็คือเหมือนแบบคือแม่บอกแบบให้ทำ portfolio เนี่ยคือแบบผมก็ไม่ตั้งใจทำแบบก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวค่อยทำก็ได้เดี๋ยว
ก็ภาษาวัยรุ่นเนาะขี้เกียจอยากทำนู่นนี่นั่นอย่างอื่น
จนแบบ ใช่ครับแบบ ใช่ครับคือแบบจนแบบแม่แบบนั่งร้องไห้เลยครับคือแบบต้องเข้าไปขอโทษไปกอดแม่เลยครับแบบตัวเองก็น้ำตาไหลด้วยครับพี่คือแบบ น่าแบบจะทำตามที่แม่บอกแบบ ไม่น่าแบบไปขัดคำสั่งแม่ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อความในใจของน้อง
เยี่ยมเลยอ่ะโบ พี่ว่านะ คือถ้าคนส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะแบบชอบติดงานกันใช่
ๆอืม
ติดนู่นติดนั่นติดนี่ ไม่มีตังค์ใช้หนี้ก็มี
อ่า นี่จริงๆ
<laughs> เราก็ไม่ค่อยมีเวลาทำความเข้าใจกัน
ค่ะ แล้วคือคนเราถ้าไม่เข้าใจกันมันก็อยู่ร่วมกันลำบากจริงไหมคะ ก็คงมีอะไรอึดอัดถ้ามัวแต่รีรอสักวันหนึ่งมันก็จะระเบิดออกมาปั้ง
ระเบิดออกมาเลย
บางครั้งมันก็อาจจะสายไปก็ได้ค่ะทางที่ดีเราหันหน้ามาหากันดีกว่า
บางทีอาจจะต้องร้องเพลงของโปเตโต้ครับ
เพลงอะไรคะ
รักแท้ดูแลไม่ได้
ว้าว
ถ้าไม่กล้าบอกตรงๆก็เขียนใส่กระดาษนะครับมาบอกเรา <laughs> บอกทำไม ก็เขียนใส่กระดาษไปบอกเขา
เขาคนนั้น
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขียนใส่กระดาษก็ไม่กล้า
ค่ะ ทำยังไงคะ
ก็มาบอกเราครับเพราะว่าเราจะช่วย ประชาสัมพันธ์ให้
เราจะเป็นสื่อกลางในการคืนความสัมพันธ์ให้กับน้องๆทุกคนนะใช่ไหมคะ
ใช่
สำหรับช่องทางในการติดต่อกับทางรายการของเรานะคะก็นี่เลยค่ะ www.facebook.com/voicemepeace มีอะไรก็โพสต์จะโพสต์จ๋าโพสต์เข้ามากันได้เลยนะคะ
เลี่ยนอ่ะ <laughs> สะกดอย่างนี้นะฮะ
ตึง อะไรอ่ะ
VOICE Voice ME Me PLEASE please เขียนติดกันเลยครับไม่ต้องพิมพ์คำว่าเขียนติดกันมานะฮะมันจะไม่ขึ้นครับ
ต่อค่ะ
สำหรับวันนี้ครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ
ค่ะ
พบกันได้ใหม่คลิปหน้าครับกับรายการวิทยุคลิปสำหรับเด็กมัธยมทั่วประเทศ Voice Me Please มีความสุขได้ไม่มีใครสาบไว้
Voice Me Please มีความสุขได้ไม่มีใครสาปไว้